สวัสดีชาวจะมัมและวันนี้ก็เป็นวันที่แอดรอคอยมานานนานๆเพราะว่า After Yum มาเปิดสาขาใหม่ที่กรุงเทพกันละจ้า อยู่ที่ข้างเดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะทุกคน นี่จ้าแม่แตงเข้ามารับออเดอร์กันแล้วนะ ไปยำกันได้เลยค่ะพี่ๆ ดูซิอลังการงานสร้างมากันแบบจานใหญ่ๆ big big บัมบัมกันไปเลยจ้า บอกเลยว่าแซ่บซีซาบซาสะใจกันแน่นอนเลยนะจ๊ะ และนี่จ้ายำรวมเวอร์นะจ๊ะปลาร้านัวๆนะจ๊ะ บอกเลยว่ามันเวอร์สมชื่อจริงๆนะจ๊ะ เพราะมีทั้งปูม้าปูดำกุ้งหมูยอไข่แดงนะจ๊ะ รวมมิตรไว้ที่นี่แล้วนะจ๊ะ ดูสิจ๊ะเนื้อปูก็คือแบบฉ่ำไม่ไหวกันไปเลยนะจ๊ะ อันนี้ยำหมูยอไข่แดงไม่รานะจ๊ะ บอกเลยว่าแซ่บไม่แพ้ปลาร้ากันไปเลยนะจ๊ะ หมูยอมากันแบบชิ้นใหญ่ๆนะจ๊ะ ไข่แดงมาเป็นลูกๆนะจ๊ะ ดูสิจ๊ะหมูยอมาแบบไม่ผสมแป้งนะทุกคน เป็นหมูยอแบบหมูยอจริงๆ บอกเลยว่าเลิศไม่ไหวนะจ๊ะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆนะจ๊ะ คือไข่หมึกคั่วนะจ๊ะ บอกเลยว่าเขาคัดมากันแบบตัวแม่ๆทั้งนั้นนะจ๊ะ ชิ้นใหญ่บิ๊กบึ้มกันไปเลยนะทุกคน และอันนี้คือคอหมูทอดนะจ๊ะ บอกเลยว่าหมูคือฉ่ำไม่ไหวกันไปเลย และรสเนี่ยหมูเนี่ยมันมีรสของมันอยู่แล้วนะทุกคน และยิ่งแบบไปจิ้มกับน้ำปลาร้าก็คือแบบโอ้เข้ากันไม่ไหวกันไปเลย ทางร้านจะเปิดรับบัตรคิวตั้งแต่บ่าย 3เป็นต้นไปและเข้านั่งที่ร้านตั้งแต่4โมงเป็นต้นไปนะทุกคน